ช่วงอุ่นไอรัก
ระหว่างตั้งครรภ์ร่างกายของคุณแม่อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง อันเนื่องจากฮอร์โมนที่เปลี่ยนไป เช่น มีอาการมึนศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน ทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์หลายรายไม่อยากรับประทานอาหาร หรือที่เรียกว่าอาการแพ้ท้องนั่นเองค่ะ ช่วงอุ่นไอรักวันนี้มีเคล็ดลับเกี่ยวกับผลไม้ที่ห้ามทานในช่วงตั้งครรภ์มาฝาก จะมีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ผลไม้ดิบเพราะมีปริมาณแป้งมากกว่าน้ำตาล ถ้าได้รับปริมาณมากจะทำให้เกิดอาการแน่นท้อง ท้องอืด ควรเคี้ยวให้ละเอียดทุกครั้งหากต้องการรับประทานค่ะ ผลไม้ที่มียาง ยางจากผลไม้อาจทำให้เกิดผื่นแพ้ คันที่ผิวหนัง และริมฝีปากของคุณแม่ได้ค่ะ ผลไม้นอกฤดูกาล นอกจากจะมีราคาแพงแล้ว ผลไม้เหล่านี้อาจใช้สารเร่งเช่นปุ๋ย ฮอร์โมน หรือยาฆ่าแมลง ทำให้แม่ท้องได้รับสารเคมีเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ผลไม้ที่ผ่านการแปรรูป เช่น ผลไม้กวน ผลไม้แช่อิ่ม ผลไม้ดอง ผลไม้เชื่อม ซึ่งมีน้ำตาลและเกลือสูง คุณค่าทางโภชนาการลดลง และยังเสี่ยงต่อการได้รับสารปนเปื้อนต่างๆ สำหรับคุณแม่ที่โปรดปรานการทานผลไม้ ไปจนถึงคุณแม่ท้องที่กินเพื่อสุขภาพ เรามีคำแนะนำดีๆ เพื่อเป็นตัวเลือกที่ดี และมีประโยชน์ยามตั้งครรภ์มาฝากกันค่ะ ฝรั่งสุก ซึ่งมีวิตามินซีและกากใยสูงให้พลังงานต่ำ เหมาะสำหรับแม่ท้องที่น้ำหนักเกิน มีภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ค่ะ แคนตาลูป มีรสหวานปานกลางและมีปริมาณน้ำมาก จึงทำให้สดชื่น เย็นสบาย และมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อแม่ท้อง เช่นโฟเลตค่ะ สุขภาพดีอยู่ที่การเลือกสรรสิ่งดีๆ ที่เหมาะสมกับสุขภาพของตัวเองค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ตั้งครรภ์แล้ว ต้องชั่งเลือกเป็นพิเศษค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับในการเลือกบริโภคผลไม้ เพื่อคุณค่าสูงสุดสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และลูกน้อยค่ะ